ดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือการทำสมาธินั่นเองนะครับคู่มือของการเป็นผู้เชี่ยวชาญสำหรับผู้เริ่มต้นนั่นเองนะครับในตอนที่ 20 นะครับโยคะควบคู่กับการทำสมาธินั่นเองนะครับเอาละครับเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความคิดเชิงลบใช่ไหมครับจะเขียนความคิดเชิงลบของคุณ 2-3 ลงไปและจะบอกว่าเราจะบอกว่ามีดังต่อไปนี้ครับอย่างเช่นผมเป็นพนักงานที่ไม่ดีนะครับเจ้านายของฉันเนี่ยต้องการสิ่งที่ จะไล่ฉันออกนะครับความคิดเหล่านี้เนี่ยสร้างความเสียหายกับจิตใจของคุณนะครับและในทางกลับกันเนี่ยก็ทำลายร่างกายของคุณเมื่อคุณหายใจและเข้าสู่สติแล้วนะครับเข้าสู่สติมีสติแล้วนะครับคุณจะคิดวลีวนไปวนมานะครับตอนนี้เหล่านี้สิ่งเหล่านี้นะครับแทนที่จะพูดสิ่งเหล่านี้ครับให้คิดถึงจุดตรงกันข้ามที่ปฏิเสธความคิดนั้นในกรณีนี้ครับจุดตรงกันข้าม2จุดคือฉันพยายามทำให้ดีที่สุดเสมอนะครับฉันได้รับความสำคัญจากผู้บริหารของฉันเสมอนะครับเหมือน เหตุการณ์หนึ่งนะฮะอันนี้คือเหตุการณ์ที่ผมคิดว่าน่าจะ ทำให้เข้าใจมากที่สุดนะครับเหตุการณ์ที่แบบว่าผมโดนด่าโดนใครสักคนหนึ่งด่านะครับ มันจะมีความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวเยอะมากนะฮะจริงๆก็ บอกว่าตอนนั้น เราเลือกที่จะเงียบ ทำถูกต้องและทำดีที่สุดแล้ว ทำถูกต้องแล้วทำดีที่สุดแล้วเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วจากนั้นครับท่านฟังหายไปหมดเลยครับความคิดแบบนั้นนะครับทำซ้ำครับทำอย่างช้าๆด้วยนะครับด้วยความมั่นใจรู้สึกถึงพลังงานที่หลับไหลที่ตื่นขึ้นนะครับปานะเนี่ยจะดึงดูดความคิดเชิงบวกและทัศนคติที่ดีของคุณเข้าไปในชีวิตนั่นเองนะครับ โยคีหรือโยคะเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับฉันไม่ได้พูดถึงโยคะครับไปพอสมควรนะครับแต่ยังไม่ได้เจาะลึกถึงความสำคัญหรือความเชื่อมโยงอย่างแท้จริงฉันคิดว่าได้เวลา มา บทที่สำคัญในหัวข้อของโยคะเองนะครับบางหัวข้อที่จะช่วยให้คุณเนี่ยในการเดินทางครั้งนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือสำหรับผู้เริ่มต้นนะฮะดังนั้นฉันจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆสำหรับท่านฟังนะครับด้วยเหตุนี้ครับฉันจึงรวบรวมแบบฝึกหัดเพิ่มเติมที่สามารถทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นใช้ร่วมกับแบบฝึกหัดครั้งก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับคุณควรใช้แบบฝึกหัดทั้งหมดร่วมกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับหากต้องการผลลัพธ์ที่ดีครับให้เริ่มฝึกโยคะควบคู่กับการทำสมาธินะครับไม่ใช่ความลับ เลยที่โยคีเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนอย่างมากในการล้างจักระและปลุกพลังที่หลับไหลนั่นเองนะครับสตูดิโอ โยคะที่ได้รับการยอมรับเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในการฝึกฝนทักษะเหล่านี้อย่างเต็มที่นะครับเรากำลังเข้าสู่การฝึกขั้นสูงที่มากที่สุดหรือมากขึ้นซึ่งโดยทั่วไปแล้วครับควรทำกับผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณนะครับต่อไปนี้ครับบางสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติโยคีและสิ่งเหล่านี้คืออะไรนะครับบุตลาสนะครับคุณเคยสังเกตมือของโยคีไหมครับและมือของพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งอย่างสุ่มนะครับปรากฏว่ามันไม่ได้สุ่มเลยครับถ้ามือเหล่านี้เรียกว่ามุทธานะครับหรือมุตลาสหรือมุทธาอะไรก็ได้นะครับมอม้าสะอุทอทหารรอเรือสะอานะครับและแต่ละท่าเนี่ยมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันฉันจะพูดถึงท่ามือ5ท่าที่ควรนำมาใช้นะครับ การทำสมาธิครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเคย เห็นสิ่งที่เป็นนิยมอย่างมากและมัก ถูกนำไปล้อเลียนเกี่ยวกับโยคะซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับมันจะเป็นมุทาที่ดีที่สุดสำหรับการฝึกสมาธิเชื่อกันว่าช่วยให้คุณมีสมาธิมากขึ้นและช่วยขจัดความยุ่งเหยิงในจิตใจได้นะครับด้วยเหตุนี้ครับจึงมีความเกี่ยวข้องกับจักระ มงกุฎนะครับและจักระตาที่สามารถที่สุดแล้วในการทำเช่นนี้ครับคุณเพียงแค่ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วเท้าแตะปลายนิ้วทั้งสอง ข้างและทำเป็นรูปตัวโอปล่อยให้นิ้วอีก3นิ้วเหยียดตรงแต่ผ่อนคลายคุณสามารถวางมือทั้งสองไว้บนตักหรือข้างลำตัวได้นะครับพุทธินะครับหากคุณรู้สึกว่าจิตใจของคุณเนี่ยสับสนและต้องการวิธีที่ดีเยี่ยมในการเพิ่มพลังในการชำระล้างจักระตาที่3พุทธินะครับคือตัวเลือกที่ดีสุดมุกทานี้ครับจะช่วยเสริมความชัดเจนของจิตใจและช่วยให้สัญชาตญาณเนี่ยเบ่งบานนั่นเองนะครับวางมือแบนครับจากนั้นนำ นิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยมาประกบบนฝ่ามือนิ้วอื่นๆควรตั้งตรงครับอาจจะทำให้มือเป็นตะคริวได้ในตอนแรกนะครับผมเป็นบ่อยมาก แต่โยคะเนี่ยจะช่วยยืดกล้ามเนื้อได้ดีนะครับชูนินะครับหากคุณรู้สึกว่าจะกะกระดูกสันหลังหรือจะกะหัวใจของคุณมีความมืดมนนะครับหรืออ่อนแอให้รวมชูนิเข้ากับการทำสมาธิครับชูนิเนี่ยมีเพื่อส่งเสริมการควบคุมอารมณ์ของเราทั้งหมดครับท่านฟังและปรับปรุงประสาทสัมผัสทั้งหมดของเราอีกด้วยนั่นเองนะครับในการทำมือให้เป็นชูนิเนี่ยให้ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วนางแตะฝ่ามือทั้งสองข้างพร้อมกันครับขณะที่นิ้วอื่นๆผ่อนคลายและยกขึ้นปานะอย่าสับสนว่าปานะแห่งชีวิต ปานะเชื่อมโยงกับแนวคิดของพลังงานที่สงบ นิ่งสงบ ปานะเป็นพลังงานที่ดีเยี่ยมในการทำให้พลังงานของคุณเนี่ยไหลเวียนและทำงานอีกครั้งนะครับ นอกจากนี้ครับมันยังช่วยให้คุณเนี่ยเข้าถึงปานะของคนรอบข้าง ของคุณได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ให้นิ้วชี้และนิ้วกลางชี้ขึ้นด้านบน จากนั้นใช้นิ้วก้อยและนิ้วนางพับลงมาบนฝ่ามือ จากนั้นนำ นิ้วหัวแม่มือมาประกบไว้ครับ ต่อไปครับเป็นทยานะนะครับ นี่คือมุทาที่ฉันเคยพูดถึงมากมาก่อนนะครับสำหรับการออกกำลังกายหลายแบบ ตอนนี้คุณคงรู้แล้วว่ามันคืออะไร คุณน่าจะเข้าใจว่าทำไมฉันถึงบอกให้คุณใช้สิ่งนี้ วิธีนี้เป็นที่นิยมในการจับมือระหว่างปรัชญาและศาสนาต่างๆ เชื่อกันว่าส่งเสริมความสงบภายในและจิตวิญญาณนะครับ และเชื่อมโยง ร่างกายกับจิตวิญญาณของคุณอีกด้วยนั่นเองนะครับ วางมือทั้งสองข้างไว้ข้างหน้าครับ เหยียดแขนทั้งสองข้างให้ราบนะครับ ฝ่ามือทั้งสองข้างงอเข้ากันเข้าหากันนะครับ วางมือซ้ายทับฝ่ามือขวา โดยยกนิ้วหัวแม่มือขึ้นมา แล้วแตะที่ปลายนิ้วนะครับ มนต์คาถาครับ ท่านฟังครับ เราทุกคนเคยได้ยินคนพูดว่าโอมในขณะทำสมาธิใช่ไหมครับ เรื่องนี้ค่อนข้างที่เป็นนิยมมากในการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยเชื่อมโยงกันกับการทำสมาธินะครับ ตอนที่ผมฝึกสมาธินี่คือตัวผมนะครับ ผมจะชอบใช้คำนี้มากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันดีครับ มันดีมากนะครับ มันเป็นเหมือน พลังงานเหมือนคลื่นสั่นสะเทือนสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ยังมีมนต์อีกมากมายที่มากกว่านี้ครับ และทุกบทล้วนมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป ฉันจะแนะนำบทสวดบางส่วนให้กับท่านฟังทราบนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการทำสมาธิและการทำความสะอาดจักระนั่นเอง โอม ฉันคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ได้รับการนิยมมากที่สุดนะครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วครับ นี่จะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะอยากรู้มากที่สุดก็ได้นะครับ แนวคิดของโอมเนี่ยมียาวนานมาถึงหลายๆพันปีเลยทีเดียวนะครับ มันคือมนต์ที่คุณควรเริ่มต้นด้วยการด้วยนะครับ และจบลงด้วยมนต์นะครับ เป้าหมายของมนต์นี้คือ เรียนแบบเสียงธรรมชาติของการสั่นสะเทือนของจักรวาลนั่นเองนะครับ สุดยอดเลย ผมขนลุกเลยเนี่ยครับ มันคือการนำให้ท่านฟังเนี่ยสัมผัสกับช่องทางของพลังงานที่ไหลเวียนในตัวของท่านฟังและทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวท่านฟังนะครับ ไปครับแซมนะครับการปล่อยวางจากโลกที่อยู่และร่วมกับทุกสิ่งทุกอย่างสงบสุขจะนำมาซึ่งการตรัสรู้นะครับการปลดปล่อยความปรารถนา และความต้องการคือสิ่งที่นำคุณไปสู่เส้นทางนั้นแซมคือการ ทำสิ่งนั้นนะครับคุณจะใช้ มนต์นี้เพื่อจดจ่อกับจิตใจและปล่อยวางสิ่งที่ยึดเหนี่ยวคุณไว้ในความคิดปัจจุบันก็ได้นะครับคำว่าแซมนะฟังเคยได้ยินจากหนังไหมนะครับแซม ครับแซมกับโอมมีต่างกันไหมนะครับแซมเนี่ยจะแบบ ผมเคยใช้เหมือนกันนะฮะก็คือแซมเนี่ยจะพูดเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับโอมเนี่ยจะแบบโอมประมาณนี้แหละนะครับต่อไปครับลามนะครับเมื่อคุณรู้สึกว่าจักระที่ต่ำที่สุดของคุณเนี่ยถูกปิดกั้น มนต์นี้จะช่วยเข้ามานะครับในการเชื่อมโยงกับจักระล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเหตุนี้ครับมนต์นี้จึงถูกใช้เมื่อ นึกถึงจักระนี้นะครับและปลดการปิดกั้นมนต์นี้ทรงพลังเป็นพิเศษนะครับในการช่วยให้คุณเนี่ยก้าวข้ามความยากและความปรารถนาพื้นฐานของคุณที่สุดนั่นเองนะครับลามนี้ต้องพูดช้าๆนะฮะลาม ลามหรือประมาณนี้แหละครับมันจะทำให้เราเนี่ย มันนึกถึงไปข้างล่างนะครับต่อไปเป็นคำอีกคำต่อไปครับ ซโอซอโซมอมาโซมนะครับมนต์คาถานี้ให้ความรู้สึกเย็นสบายนะครับและควรใช้เมื่อรู้สึกร้อนอาจจะหมายถึงแต่การมีทัศนคติที่ไม่ดีนะครับทัศนคติเฉยเลยนะครับทัศนคติที่ไม่ดีครับรู้สึกอบอุ่นด้วยความละอายใจหรือแม้กระทั่งเมื่อคุณเนี่ยมีไข้จริงๆการรักษาร่างกายนี้เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาจิตใจเช่นกันนะครับผมใช้ในตอนที่รู้สึกว่า เวลาเรานั่งสมาธิรู้สึกตัวร้อนๆนะครับผมใช้คำนี้นะครับโซม โซม โซมประมาณนี้ครับคือพูดกลางๆเบาๆนะครับไม่ต้องช้าไปหรือเร็วไปนะครับ ท่าอาสนะครับท่าประกอบนะครับคำว่านางแบบเนี่ยเป็นอีกคำหนึ่งที่ใช้ในการเรียกท่าต่างๆในโยคะนางแบบเหล่านี้มีจุดประสงค์เช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆทั้งหมดโยคีเนี่ยจะไม่ทำอะไร โดยไม่มีจุดประสงค์นะครับคุณจะพบว่ามีสิ่งที่ง่ายที่สุดในการฝึกฝนนั่นเองและเหตุใดจึงสำคัญมากสำหรับท่านฟังนะครับท่าไม้เท้าในท่าไม้เท้าคุณต้องนั่งบนพื้นขาทั้งสองข้างต้องตรงยืดออกไปข้างหน้าก่อนผ่อนคลายร่างกายทั้งหมดโดยสแกนร่างกายก่อนหากต้องการนะครับและฝึกหายใจโดยพื้นฐานแล้วครับโดยทั่วไปครับ วิธีนี้คือจุดเริ่มต้นก่อนที่จะเริ่มฝึกท่าที่ซับซ้อนมากขึ้น นี่เป็นท่าแรก นี่นึกถึงเมื่อฉันบอกผู้เริ่มต้นถึงวิธีการฝึกโยคะนะครับท่าดอกบัวครับ ในตอนแรกครับ คุณอาจ ไม่สามารถอยู่ในท่าดอกบัวได้อย่างเต็มที่ ฉันแนะนำให้ทำท่าบริหารตะโพกทุกวันนะครับ เพื่อเปิดกลุ่มกล้ามเนื้อที่จะช่วยกล้ามเนื้อยืดหยุ่นมากขึ้น ท่านี้ออกแบบมาเพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็น และเป็นการเตรียมตัวสำหรับการทำสมาธิอย่างยาวนานและลึกซึ้งนั่นเองนะครับ ขั้นแรกครับ ให้นั่งในท่าไม้เท้า จากจุดนี้ให้งอเข่าขวาขึ้นมา ดึงเข่าขึ้นมาที่หน้าอก กอดเข่าไว้ งอขา ข้อเท้าขวา แตะกับสะโพกด้าน สะโพกซ้ายเบาๆ ควรให้ฝ่าเท้าหันขึ้นฟ้า ทำแบบเดียวกันนี้ครับ แล้วก็แต่ใช้ขาซ้ายนะครับ ดึงเข่าเข้าหากันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ และเริ่มลงปักหลักฐานที่จักระรากของคุณ มือของคุณควรอยู่ในท่าทยานะมุทธานะครับศพ อาสนะ บางครั้งเรียกว่าท่าศพ ตามศัพท์พื้นฐานครับศพอาสนะเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คนเข้าใจเนี่ยเข้าใจกันนะครับไม่ว่าจะง่ายมากครับ แต่จุดประสงค์ของท่านี้คือการมุ่งเน้นที่การตระหนักรู้และการพักผ่อนคลายเท่านั้น ทั้งสองอย่างนี้ต้องควบคู่กันครับ และต้องเรียนรู้ที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มีอย่างเต็มที่ แต่ยังมีสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่ในเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากครับ นอนหงายครับ โดยใช้แขนวางข้างตัว อย่าให้แขนแนบชิดกับลำตัวมากเกินไป แต่ก็อย่าให้แขนห่างออกจากลำตัวมากเกินไป นะครับ ค่อยๆคลายแขนออกจากลำตัวนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนี่นะครับ บาลาสนะครับ หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อท่าเด็ก ท่านี้จะช่วยให้คุณผ่อนคลายและมีความสุขกลับคืนมา เมื่อต้องการทำท่านี้ครับ ให้เริ่มต้นด้วยการคลุกเข่าประสานเท้าเข้าด้วยกัน เพื่อให้นิ้วเท้า แม่เท้าทั้งสองข้างแตะกัน เอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับ โดยให้นั่งบนสันเท้า จากนั้นค่อยๆขยับเข่าออกจากก้น จนระยะห่างเท่ากับสะโพกเป๊ะเลยทีเดียวนะครับ นี่คือ3สิ่งนะครับ มุทามนตาและอาสนะนั่นเอง ที่คุณสามารถนำไปผสมผสานเข้ากับการฝึกสมาธิเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นท่าที่พิเศษมากนะครับ ผมแนะนำเป็นคำพูดคำว่าโอมเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สิ่งที่ผมอยากสรุปในตอนนี้ก็คือ ผมคิดว่าการฝึกสมาธิที่ดีที่สุดก็คือในตอนนี้แหละที่ผมพูดไปเพราะผมตั้งใจพูดมากเลยทีเดียวนะครับ คือ จริงๆเนี่ยเราควรเปล่งเสียงนะครับ หากเราไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดคำว่าโอมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแซมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนะ เราต้องแบบ มีสติด้วยนั่นเองนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงจิตวิญญาณของเรามากขึ้นนั่นเอง สุดท้ายแล้วครับท่านฟัง ไม่ต้องเชื่อผมครับ ลองทำดูกันก่อนนะครับ สิ่งที่ปรารถนาที่ท่านฟังอยู่ในใจเนี่ยจะปรากฏออกมาอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จนั่นเอง ขอบคุณที่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมและผ่านออกไปนะครับ ขอบคุณไปทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้ผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อศาสนาเลยนะครับ ทุกคลื่นความถี่ทุกมิตินะครับจักรวาลและกาแล็กซี่ใบนี้นะครับรวมไปถึงพลังงานที่รุ่งเงินและทองด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความมั่นคงมั่งคั่งและชีวิตที่ดี และเจริญรุ่งเรืองนั่นเองขอบคุณครับสวัสดีครับ